ขวัญนะคะของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ
บางคนถามว่าแม่จ้อหรือแม่จ๋อ
ขอบคุณ จ๋อนี่มันลิง
สรุปชื่ออะไรสรุปชื่อจ้อหรือชื่อจ๋อ
จ้อ
มึงเขาชื่อจ้อ เดี๋ยวมาจ๋ออะไรล่ะ ต้องตื่นก่อน แบบลึก ชุดนางฟ้าหน้าลุงพล ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ทุกคนพิมพ์มาเดี๋ยวฉันอ่านให้แม่ฟัง
อ๋อ อยู่วัดใหม่ อยู่วัดใหม่เนี่ย ลุงจ้อลงหลุมจับลงหลุม
เหมือนลุงพลใส่วิก
มึงมีสายตาขนาดนั้นไปแล้วไง
มีคนบอกว่าเหมือนลุงพลใส่วิก
ไม่รู้นะ
ซุนหงอคงมาจากไหน
ขอบคุณนะของขวัญนะฮะ ฝากไว้แล้วก็
พะโล้ขายพะโล้ขายหมดไหมคะ
ทำให้แม่กิน
เขาไม่ได้ทำขาย โอ้ยฉันแพ้ฉันโดนตีหัวโนเลย
ไอ้นี่ก็เรียกแพ้เหรอ
อันนี้ไงมันค้อนมันมาทุบนี่ไงเนี่ยเห็นไหมหัวโนอยู่เนี่ยมึนอยู่เนี่ยแพ้ ช่องนั้นคนดูเท่าไหร่
400ทำไม
ตอนนี้คนดู1,900
พอเอาคุณภาพเขาไม่ได้ปริมาณ
จ้า
เอาลงหลุมไปหมดแล้วตัวผีอ่ะ
ใครบอกอยากเห็นฉันไลฟ์กับเจ๊จ้ออ่ะก็ช่วย PK ฉันด้วยนะไม่ใช่เห็นแค่อยากไลฟ์อยากไลฟ์แล้วก็ไม่ช่วยทั้ง PK
ขอบคุณเราของขวัญนะคะ แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ไอ้นี่ก็ถามจังเนี่ยแม่อยู่นครสวรรค์มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเม้นย้ำเม้นย้ำได้จับลงหลุมเลย เม้นอยู่นั่นเอง
1,900มาเมาแม่จ้อ1,800
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ
กาไปไหนลุงพล ฉันบอกมีคนบอกว่าขนาดฉันบอกว่าคิ้วสวยยังโดนลงหลุมเลยมีคนบอก
ตื่นก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยหรอกมาขอบคุณลูกสาวขอบคุณ
พ่อจ้อทำไมไม่ส่งเงินให้ลูกคนนี้เลย
นะ แม่มึงไม่ฟิตอ่ะ
วันนี้มาในลุคจินตลา เต่างอยเต่างอยค่ะ เต่างอยเต่างอยต้องมาแล้วค่ะ แต่งหน้าเหมือนไปเล่นลิเก
ขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญนะคะ อันนี้มันคูณสองนะเล่นไม่เป็น
สาวหล่อ
สวัสดีพี่ยูเตอร์นะคะ
พวกเขาไม่มีเงินแกจับลงหลุมเนี่ยทุกคนก็มาเปย์ดิฉันที่ คนมาเลยมาเปย์ช่องดิฉันเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ชุดจินตลาแต่ว่าหน้าลุงพล
ขอบคุณค่ะ
เสื้อสวยเหมือนลายผ้าม่าน
น้องพม่าก็สวยอยู่นะ
ผ้าม่านลายดอก
ใครอยู่คือขาวตรงประตูจับลงหลุม
ทำไมอ่ะ
มันบอกมีใครยืนอยู่ตรงประตูก็จับลงหลุมเลย
คิ้วเหมือนหงเลย โอ้เขาสาชมเนี่ยคิ้วเหมือนหงเลย
จะว่าเหมือนหงได้ไง
หงปีกหัก
แล้วฉันบอกไม่เหมือน
ก็เหมือนหงแต่หงปีกหัก
ลา
ขนาดโอนให้แตวหน่อยยังโดนเอาลงหลุม
ตื่นก่อน